สวัสดีค่ะ วันนี้อินดี้จะมาแนะนำข้อปฏิบัติ ในการมาเที่ยวชมสวนสัตว์นะคะ ข้อที่ 1 ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในสวนสัตว์ เช่น สุนัข แมว งู ข้อที่ 2 ห้ามนำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เข้ามาในสวนสัตว์ เช่น ลูกโป่ง ประทัด ดอกไม้ไฟ ข้อที่ 3 ห้ามให้อาหารที่เป็นอันตราย ต่อสัตว์ เช่น ผลไม้ดอง ขนมขบเคี้ยว ข้อที่ 4 ห้ามแหย่รังแกสัตว์ เช่น ใช้นิ้วแหย่ หรือไม้แหย่สัตว์ หรือใช้ก้อนหินปาใส่สัตว์ ข้อที่ 5 ห้ามหลอกล่อสัตว์ที่เป็นอันตราย เช่น อุ้มเด็ก ยื่นหลอกล่อฮิปโป เสือสิงโต ข้อที่ 6 ห้ามปีน หรือกระโดด ข้ามรั้ว เข้าไปในสวนจัดแสดง ข้อที่ 7 ควรยืนดูสัตว์นอกรั้ว ในบริเวณที่สวนสัตว์จัดให้ ข้อที่ 8 ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับสัตว์ หรือทำให้สัตว์ตกใจ ข้อที่ 9 ห้ามนำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ให้สัตว์กิน เช่น ถุงพลาสติก ข้อที่ 10 ห้ามปล่อยเด็กเดินดูสัตว์ตามลำพัง ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ข้อปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยวในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น แผ่นดินไหว สัตว์หลุด ไฟป่า พายุลม กรรโชกแรง เมื่อได้ยินเสียงประกาศหรือสัญญาณเตือนภัย ให้นักท่องเที่ยวไปรวมตัวกัน ณ จุดรวมพลภายในสวนสัตว์ มีทั้งหมด 4 จุดดังนี้ 1. ส่วนจัดแสดงฮิปโปแคระ 2. ลานจอดรถ หน้าสำนักงานบริหารการ 3. โรงอาหาร แผนงานนำนักเรียน 4. ลานกิจกรรมค่ายลูกเสือ โซนด้านบน เพื่อรอคำแนะนำและการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ต่อไป